สุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีต้นดอกแก้วต้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนทอดถวายณวัดคามวันบ้านไร่ตำบลนาดงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำเดือน ห้า ปีขาล เนื่องด้วยวัดคามวันพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทายกทายิกาชาวบ้านไร่และหมู่บ้านใกล้เคียงพร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ร่วมกันจัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนฝ้าเพดานวัดคามวันแต่ยังขาดทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมากจึงขอบอกบุญมายังผู้มีศรัทธาเป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีต้นดอกแก้วสั่งสมบุญทานบารมีตามกำลังศรัทธาของท่านทั้งหลายในครั้งนี้เพื่อให้วัตถุประสงค์ดังกล่าวแล้วเสร็จสมบูรณ์ต่อไป กำหนดการวันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน ห้า เวลา แปดนาฬิกาเปิดรับบริจาคตลอดทั้งวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจริญพุทธมนต์สมโภชกองผ้าป่าสามัคคีต้นดอกแก้ววันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาแห่ผ้าป่าต้นดอกแก้วรอบศาลาการประเรียนประกอบพิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคีต้นดอกแก้วโดยประธานในพิธีนายธนาวุฒิทองทวีนายอำเภอปากคาดเสร็จแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี ติดต่อสอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีต้นดอกแก้วโรงทานน้ำปานะได้ที่พระอธิการไพวันกันตะวีโรโทร ศูนย์ เก้า หก สอง หก ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สอง หก ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง นายวิจิตรพิสัยกุลไวยาวัจกรโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง นายปรีชาบุญประกอบผู้ใหญ่บ้านบ้านไร่โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า หรือร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดคามวันบัญชีเลขที่ สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง หก สาม หนึ่ง แปด สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง แปด อย่าลืมงานพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนฝ้าเพดานและเสนาสนะอื่นๆในวันศุกร์และวันเสาร์ที่ สิบห้า และ สิบหก เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ณ วัดคามวัน บ้านไร่ ตำบลนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ